เมื่อกล่าวถึงนักเรียน หรือว่าการอบรมต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วอบรมธรรมะหรือว่าอบรมคุณธรรมนั้นก็ต้องอาศัยพระสงฆ์ที่มีความรู้มีความสามารถในการให้เข้ารับการอบรม อย่างโรงเรียนบ้านแพงสะพังของเราก็ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กว่าคน แล้วก็มีผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูและเจ้าหน้าที่ช่วยกันดูแลสั่งสอน
คนให้ทั่ว ปากไม่ล้น ปากไม่ร้อน ปากไม่ร้อน ต้นไม่ไม่มี เมาไม่มี เมาไม่มี นี่คือคน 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 ไม่ใช่เปรต ไม่ใช่อสุรกาย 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 ใครอยากเห็นผี ใครอยากเห็นผี ให้มองมาข้างหน้า
โรงเรียนบ้านแพงสะพังนั้นก็เปิดตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก ส่วนใหญ่แล้วเด็กที่มาเรียนณสถานที่ตรงนี้ก็เป็นคนในพื้นที่สามหมู่บ้านประกอบไปด้วยบ้านแพง บ้านสะพัง และก็บ้านเนินบ่อทอง ส่วนใหญ่แล้วที่เรียนณตรงนี้ก็คือสถานะทางครอบครัว ก็ไม่สามารถที่จะนำบุตรหลานของตัวเองเข้าไปเรียนที่โรงเรียนในระดับจังหวัดได้ จำเป็นต้องเรียนที่นี่ ไม่ว่าเราจะเรียนที่ไหน ถ้าหากว่าเรามีความขยัน มีความอดทน แล้วก็มีความมุ่งมั่น มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีพระคุณ ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต่อโรงเรียน เราก็จะประสบความสำเร็จได้ อย่างวันนี้พระอาจารย์ก็มีโอกาสได้มาให้ความรู้แก่ลูกๆหลานๆของพวกเรา ก็มีความหวังว่าพวกเราจะเป็นคนดี จะเป็นที่นับหน้าถือตาของคุณครู เป็นที่นับหน้าถือตาของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาของสถาบันโรงเรียนของเรา เพราะว่าคุณธรรมไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาได้ ถ้าเกิดว่าทางโรงเรียนไม่เปิดโอกาส ไม่สร้างสถานการณ์ หรือว่าไม่สร้างสิ่งแวดล้อม รวมถึงนิมนต์พระให้ไป ทำให้คุณธรรมเกิดขึ้นมาได้ การที่จะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นในวันนี้ก็ต้องอาศัยพระสงฆ์อาศัยผู้อำนวยการ แล้วก็อาศัยคุณครูทุกท่านที่เห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กของเราให้เป็นเด็กที่ดีในอนาคตได้ อย่างน้อยที่สุดก็ให้เด็กได้เจอพระได้คุ้นเคยกับพระว่าพระนั้นคืออะไร พระเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาคืออะไร ซึ่งเราเกิดมาภายใต้บรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ซึ่งแต่ละพระองค์นั้นก็จะนับถือพระพุทธศาสนา เราจะไปนับถือศาสนาอื่นก็เป็นไปไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วคนในประเทศไทยของเราร้อยละ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถือพระพุทธศาสนา วิถีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูด กิริยามารยาทต่างๆ การแสดงออกทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี ก็จะประกอบไปด้วยความเมตตา ความกรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ไม่ชอบเบียดเบียนบุคคลอื่น เป็นคนที่ชอบเสียสละ นี่ถือว่าคุณธรรมที่ได้จากการอบรมธรรมะ โดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนบ้านแพงสะพังทุกวันศุกร์ ท่านผอ.โรงเรียนก็จะได้นำนักเรียนนั้นมาทำวัดเช้าตลอดจนการร้องสารพันยะ บทอิติปิโส บทพาหุง และก็บทกามหากรุณิโกต่างๆ นี่ถือว่าดึงเด็กให้เข้ามาสู่ธรรมะ การที่เด็กจะเข้าสู่ธรรมะนั้น ฟังพระอาจารย์อย่างเดียว ผลก็จะเกิดขึ้นมาน้อย เพราะว่าเด็กมีสมาธิสั้น สิ่งแรกที่เราจะต้องขัดเกลาเด็กนั่นก็คือให้เด็กอยู่กับบทของภาษาบาลี ซึ่งบทสวดมนต์ต่างๆ ก็จะเป็นภาษาบาลีบ้าง แล้วก็เป็นสารพันยะบ้าง เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจความเป็นมาของบทพระพุทธมนต์ต่างๆ จริงอยู่บางคนบอกว่า เอ๊ะ เด็กไม่รู้เรื่อง อ่า สวดไปแล้วเด็กก็ไม่เข้าใจ ทำให้เด็กเบื่อ อย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นความคิดของคนที่ไม่เข้าใจพฤติกรรมของเด็ก ไม่เข้าใจความเป็นจริงของธรรมะ ซึ่งการที่เด็กสวดมนต์ทุกๆวันนั้น โดยเฉพาะวันศุกร์เป็นวันสุดสัปดาห์ ก็จะทำให้จิตใจของเด็กนั้นมีสมาธิมากยิ่งขึ้น มีสติคือการระลึกก่อนทำ ระลึกก่อนพูด ระลึกก่อนคิด อย่างพระอาจารย์ให้ความรู้เด็กๆ ก็จะไม่ให้ความรู้ยาว ส่วนใหญ่ก็จะให้เด็กพูดตาม แล้วก็เล่านิทานธรรมบท ซึ่งมีมาในสมัยพุทธเจ้า แล้วก็จะนำเด็กฝึกสติ แล้วก็ทำสมาธิบ้าง
ร้องได้หรือเปล่า เรียกพ่อได้ไหม เรียกแม่ได้ไหม เรียกคุณครูได้ไหม
ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง ปรบกว่านี้ เทคใหม่อีกที เทคให้ดีกว่าเดิม ตีตาสองครั้งดึงดึง ตีให้ดังกว่านี้ดึง เรียนรู้จังหวะ ต่างๆการเคลื่อนไหวต่างๆให้รู้ให้ตื่นให้เบิกบานแล้วก็เล่าเรื่องราวความเป็นมาต่างๆเน้นเรื่องความ รัก ต่อคุณพ่อคุณแม่ความกตัญญูต่อสถาบันแล้วก็ความเสียสละต่อเพื่อนมนุษย์มีความเมตตามีความกรุณาปราณีต่อเพื่อนร่วมชั้นนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดของการพัฒนาคุณธรรมให้เกิดให้มีกับโรงเรียน จึงอนุโมทนาขอบคุณ นางสาวรุ่งรัตน์วิโย หรือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงสะพังแล้วก็คุณครูทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ร่วมกันดูแลลูกๆหลานๆของพวกเราแล้วก็ทำให้กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ ในวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วก็นิมนต์พระอาจารย์มาเทศมาสอนทุกวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เชื่อว่าคุณงามความดีเหล่านี้ ต่อไปจะทำให้เด็กเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติบ้านเมืองพวกเราในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในฐานะที่เป็นคุณครูผู้อำนวยการสามารถที่จะกำหนดนโยบายต่างๆเพื่อให้เด็กเหล่านี้สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ถ้าเกิดว่าผู้นำไม่คิดกิจกรรมดีๆแบบนี้เด็กก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมะไม่สามารถที่จะเข้าถึงความเป็นพุทธะได้เพราะฉะนั้นจึงอนุโมทนาขอบคุณมาณโอกาสนี้
อ่ะไปว่านะโมสามจบพร้อมกันหนึ่งสองสาม พอเห็นแอปเปิ้ลเห็นขนมหรือเปล่าเป็นเสียงดังพิเศษวันนี้ ถ้าใครเสียงดังเวลาพระอาจารย์เนี่ยพูดนะครับจะ ตั้งแต่ นี้ขอจงตั้งใจตั้งตัวตั้ง ตั้งใจ อบรมบ่มเพาะจอจิตจอใจส่งเสริมสอดใส่สวมใส่คุณธรรมอ่ะเอาไว้ตรงนี้นะครับ อบรมบ่มเพาะจอจิต โอ้เก่งกว่าพระอาจารย์อีกสาธุหนึ่งครั้งอ่าเขาเรียกอะไรบิดาชื่ออะไรครับ รู้จักบิดาไหมครับบิดาก็คืออีพ่อ มารดามารดาคือใครครับ อีเม อีพ่ออีเมยังอยู่บ่ ยังอยู่ไหมถ้าไม่เข้าใจถามได้ครับ หนูจะนับหนึ่งสองก็ได้หรือจะนับหนึ่งก็ได้หรือจะนับสามสี่ก็ได้หรือจะนับห้าหรือว่าหกก็ได้ประมาณนี้ใครลงท้ายด้วยเลขยี่สิบนั่นถือว่าแพ้ อ่ะกติกามีอยู่ว่า ห้ามคิดนาน ใครคิดนานเกินสามวินาทีนั่นถือว่าฟาว ถือว่าแพ้ครับอ่ะเดี๋ยวพร้อม เริ่ม ทอทหาร สระโอ อ่านว่า ทุ ทุ ว่าสามครั้ง อยากจะถาม ตัวที่สองมีชื่อว่า ไอ้สัก กระด้ง ตาเท่า อะไรครับ เป็ดบางตัวตาจะ รักมากกว่านี้ได้ใช่ไหม ห้ามลักเล็กขโมยน้อย ห้ามลักเล็กน้อยคือต้องรักให้เยอะๆใช่ไหมครับศีลข้อไหนครับ ข้อพระควานะไม่ใช่พุทธาพระโวนะ อ่าว่าพร้อมกันหนึ่งสองสามอะระหะ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ นะมัสสา มิกรา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิกรา ต่อไปกับพระอาจารย์สามขอให้มีความสุขเด้อตั้งจิตตั้งใจเรียนหนังสือหนังหาจะพาเกียรเลยนะวันศุกร์หน้าพระอาจารย์มาไม่ได้จะต้องไปอบรม